บอกตัวเองเอาไว้เสมอจงอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มใหม่อย่างมีพลังและพร้อมสู้ จงบอกตัวเองให้อดทนเริ่มต้นใหม่อย่างมีคุณค่า เธอต้องเรียนรู้และก็ฉลาดด้วยไหวพริบและกึ๋นของตัวเอง ฉันอยากให้เธอคิดและมองโลกในแง่ดีว่าอย่าคิดว่าใต้ฟ้านี้มีแต่เรื่องทำไม่ได้ เป็นไม่เป็นไม่ได้ หัดคิดให้เป็นบวกไว้แหละดี ฉันอยากให้เธอหัดฝันเมื่อไหร่เธอฝันเป็น ไม่ว่าจะเป็นใฝ่ฝันหรือความฝัน เธอจะรู้ว่าโลกนี้มันน่าอยู่เพียงใด ฉันอยากให้เธอพูดแต่เรื่องดีพูดแต่เรื่องสวยงาม จงเป็นคนสุดท้ายที่ให้ร้ายคนอื่นและจงเป็นคนแรกที่ให้กำลังใจและชื่นชม ฉันอยากให้เธอทำเรื่องแปลกๆ เธอไม่จำเป็นต้องเดินตามชีวิตประจำวันของใคร อย่าเก็บความคิดแปลกเพียงเพราะเห็นว่ามันไม่เหมือนใคร ฉันอยากบอกให้เธอกล้าแดดกล้าฝน เพราะว่าภายใต้ไออุ่นของดวงอาทิตย์เธอจะได้รับวิตามินดี และภายใต้ที่มีฝนมันทำให้เธอร้องไห้โดยไม่มีใครเห็นน้ำตา ฉันอยากบอกให้เธอออกกำลังกายทุกวัน อย่างน้อยคนเราก็ต้องเคลื่อนไหวทะมัดทะแมง เธอได้ออกแรงเสียบ้าง เธอจะแข็งแกร่งไม่อ่อนแอ ฉันอยากให้เธอยิ้มและอยู่กับโลกด้วยความรัก ยิ้มอาจจะไม่ใช่ชนะทุกสิ่งยิ้มมากๆอาจจะดูเหมือนคนบ้า แต่มันก็ยังดีกว่าหน้าบึ้งหน้างอเป็นไหนๆ ฉันอยากบอกให้เธอรู้จักอดทนต้องเรียนรู้ว่าเธอไม่มีทางได้เธอไม่มีทางได้ทุกๆอย่างที่เธอหวังไว้ อดทนอย่าได้เสียกำลังใจท้อแท้และขอให้เริ่มใหม่อย่างมีพลัง ฉันอยากบอกเธอเขย่งขาขึ้นให้สูง ไม่มีอะไรที่สูงไปกว่าสองมือเราจะเอื้อมคว้า เพียงแค่ว่าเรายืนยันที่จะไม่ยืนอยู่กับที่ ฉันอยากบอกให้เธอมีความสุขแต่อย่าลืมทุกข์ด้วยล่ะ คนที่ไม่เคยมีความทุกข์เขาสุขจริงๆไม่เป็นหรอก อย่าน้อยใจถ้าตามใครเขาไม่ทัน อย่าเสียขวัญถ้าเราช้ากว่าใครๆ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงและ ปรับปรุงเธอจะมีกำลังใจจากฉันเสมอ ขอบคุณที่มา from follow เรื่องดีๆมีข้อคิดครับ